สวัสดีครับ ผมช่างขาเลาะพาดูพาทำพากินพาเที่ยวนะครับ เนื่องจากช่วงเนี้ย เป็นช่วงที่ว่ามีการระบาดของโควิด แล้วก็เริ่มจะเข้าหน้าฝน ก็เลยช่วงนี้งานช่างก็ไม่ค่อยมีครับ ขายของตลาดก็จะไม่ค่อยดีก็เลย มีความคิดว่าหน้าบ้านเราเนี่ยมันมีพื้นที่ว่างอยู่ ก็เลยว่าจะทำการเพาะปลูกพืชผักสวนครัว แล้วก็เอาไว้กินเอง โดยจะปลูกผักที่ว่าเราไม่ต้องดูแลอะไรมากมายครับเพราะว่าพืชผักบางอย่างนี่ก็ เราไม่ต้องดูแลอะไรมากแค่ปลูกไว้ก็สามารถเก็บกินได้เรื่อยๆนะ อย่างเช่นไผ่นะครับ แล้วด้านหลังนี่อันนี้ก็จะเป็น ทำซุ้มเอาไว้สำหรับปลูกผักตำลึง เนื่องจากว่าตำลึงเนี่ยเป็นผักที่เกิดตามธรรมชาติ แล้วเราก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากมาย แค่ทำค้างไว้เขาเสร็จแล้วเวลาเขาออกยอดมาแล้วก็เก็บมากิน แล้วเขาก็จะแตกยอดใหม่เรื่อยๆอีกด้านนึงก็ ทำเป็นซุ้ม อันนี้จะไว้ปลูกน้ำเต้า เดี๋ยวจะมีการ แชร์ วิธีการเพาะเมล็ดต่างๆให้เพื่อนๆได้ดูกัน ตอนนี้ปักเสากับบริเวณที่จะลง ปลูกน้ำเต้าครับ ตรงนี้จะเป็นปลูกน้ำเต้าเพื่อที่ให้เขา ไต่ขึ้นมาตามไม้แล้วก็กระจาย ตรงนี้เป็นซุ้ม อุปกรณ์ที่ใช้เดี๋ยววันนี้ผมจะใช้ cable tie เป็นสายพลาสติกแทนลวดนะครับ โอ้เหนียวเกิน จะใช้ cable tie ตัวนี้ครับ รัดแทนลวด เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ค่อยๆทำไป เดี๋ยวตอนนี้จะตัดไม้มา เอาไม้มาตัดแล้วก็ เย็บใส่ด้านข้าง เพื่อมันดูดีกว่านี้นิดนึง สะดวกครับ ใช้เครื่องมือ อันทันสมัย ตอนนี้ค้างที่จะปลูกน้ำเต้าก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แถมด้วยอันนี้จะทำค้างไว้สำหรับปลูกตำลึงเพราะว่า ตำลึง เราไม่ต้องดูแลอะไรครับโรคแมลงเขาไม่ค่อยมีสามารถเก็บยอดกินได้ตลอด โดยที่เราไม่ต้องดูแลอะไรมาก เดี๋ยววันนี้ จะทำการปลูกของที่ว่า ใช้กินในครัว อันนี้ข่าจะได้เป็นข่าลิงมาเพราะว่าข่าลิงจะมีน้ำหมดน้ำทนในการปลูกจะไม่ตายง่ายเหมือนข่าเหลือง แล้วก็จะมีกระชาย ซื้อมากำละ10 บาทเห็นว่าเง่ามันกำลังแตกยอด ขึ้นมาจะได้ปลูก ไว้เป็นเพื่อนกับต้นนี้ เพราะว่าเหลือต้นเดียวแล้ว ขุดใช้เรื่อยเวลาทำน้ำยาขนมจีน แล้วตัวนี้ก็จะเป็นขมิ้น ขมิ้นนี่ก็จะปลูกเป็นแบบสมุนไพรด้วยเอาไว้ปรุงอาหารด้วยเอาไว้ดับคาวครับดับคาวของปลา ข้าวปลาข้าวหมูข้าวไก่ วัสดุที่ใช้ปลูกก็อาจจะเป็นใช้ กระถางกล่องหรือว่านะกล่องโฟม เอาดินมาใส่แล้วก็จะทำการปลูก วัสดุเหลือใช้ต่างๆที่ไม่ได้ใช้แล้ว ถุงที่เห็นนี่ก็จะเป็นปุ๋ยขี้ไก่ครับซื้อมาหลายปีแล้วแต่ไม่ค่อยได้ใช้ เนื่องจากงานเยอะ ตอนนี้เดี๋ยวจะเริ่มทำผักสวนครัวหน้าบ้าน
อ่ะไหนไม่ไปกับพี่หลิวล่ะ
ตอนนี้ใส่ดินเพิ่มก่อน
เย็นดีเนาะ โอ้ ก็ลมเย็นดี
ตามด้วยปุ๋ยขี้ไก่
ก็จะทำสวน แล้วเก้าอี้มาวางตรงนั้น ใช้แล้วเก้าอี้มา เก้าอี้สีดำๆเนี่ยเราเอามามาวางไว้ตรง มันจะโอ้โหกินดอก เออนั่นแหละ เอามาวางตรงนี้ แล้วก็เอามาหมอเข้ามาวางไว้ตรงนี้ เออแล้วก็
อ่ะมือเปื้อน
ทางที่เอาวิดีโอไว้นะ
เห็นกบไหมเห็นกบป่ะ
ตักแล้วก็บิดเอานี่
มันออกได้ไหม
ก็เย็นจริงๆเนาะ
มันออกได้ไหม
ออกไม่ได้หรอก อันนี้จะเป็นเง่ากระชายเดี๋ยวมันจะแกะไอตัวที่ไม่ได้ใช้ปลูกออกนะ เดี๋ยวเอาไปไว้ใช้ตำพริกแกง ส่วนที่จะปลูกคือจะเป็นส่วนนี้นะครับ ที่มัน กำลังงอกออกมา
เดี๋ยวย่ามากินขนมมา
ง่ายๆกับทุบไว้ตรงนี้
จะหักออกแล้วก็จะได้
กินนี่ก่อนมาม่าก่อนก็หลิว เอาน้ำร้อนให้น้องหน่อย
ซ่อมได้
หลายต้นได้หลายต้น
จะซื้อใหม่ก็เป็นหมื่นเนาะ
จะดูที่ว่ามันจะเริ่มแตกตาออกมานะครับ
มาจะไปโพสให้
อร่อย
ใส่พริกไหม แต่ย่า
ไม่ใช่พริกอร่อยนะ
ใส่แต่น้ำมันที่พอใส่พริกนิดเดียว
ไม่ใส่
ไม่ใส่ใช่ไหม
พริก พัดกินเผ็ด
ไม่กินเผ็ด
รสเนี่ยอร่อย
เอาขนมจีนย่าด้วย
ไอ้พวกกุ้งพวกอะไร
ตอนนี้เราก็ได้เง่ามาหลายอันนะ
แม่ เอ้ย
คุณไม่ได้กินเลยกินเลยอ่ะ ดูสภาพ
แม่ชอบมันดัง
พรวนดินแล้วก็ใส่กบเลย ไม่ต้องยุ่งยากครับของพวกนี้เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเอง
ว้าด้วย ได้หมดเลย
ฝังดินลงไปไม่ยาก เด็กๆหลบก่อนเร็ว
เดี๋ยวมา เป็นไรลองยายถาม
ก็เราจะคัดเอาที่ว่า มันเริ่มงอกนะครับ อันนี้ผมซื้อมาไว้นานแล้วครับ เสร็จแล้วก็เหลือจากที่กินก็จะเอาลงปลูก
ไปกิน ของตรง
กินแต่มาม่า
คัดอันที่มันเริ่มงอกครับ สังเกต นี่ผมเอาดินใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว
เอาค่ะก้มลงมาใกล้
ทำสัก3แถว
ๆเลยพี่
เพราะว่าถ้าปลูกในนี้เวลาเราจะเก็บพันธุ์เก็บหัวมันก็จะง่ายครับ เราไม่ต้องเสียเวลาไปขุดนะครับ หาอะไรคุยๆเงี้ยๆเอา
ขอ
เนื่องจากว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาถากหญ้า ก็เลยใช้วิธีเอา แผ่นผ้ายางดำมาปูเพื่อที่จะไม่ให้หญ้ามันขึ้น แต่เวลาเราจะปลูกของที่ว่ามันเป็นต้นเราก็ใช้วิธีเจาะรูลงไป นี่ถ่ายไว้เป็นหลักฐานก่อน ตอนนี้พืชตระกูลหัวแล้วก็ปลูกไปเรียบร้อยแล้ว รวมทั้งไผ่ เราปลูกไว้ก่อนหน้านี้นานแล้วนะครับเนื่องจากว่าไผ่ใช้เวลานาน กว่าจะโตใช้เวลาในการปลูกนานหน่อย ตอนนี้ก็หน่อไม้ก็ตัดไปต้มเรียบร้อยแล้วครับ ตำน้ำพริกกะปิกินเย็นนี้ พืชกินหัวก็ปลูก ขมิ้น แล้วก็กระชายไว้แล้ว ข่าแล้วก็ปลูกลงดินไว้เรียบร้อยแล้วปลูกไว้แค่2 กอก็พอนะเพราะว่า นานๆทีถึงจะได้มีการเอามาทำต้มยำกิน เดี๋ยวต่อไปก็จะทำการเพาะเมล็ดพันธุ์ น้ำเต้าเพื่อที่ว่าจะได้เอามาปลูก ตรงซุ้มที่ทำไว้ ซุ้มตอนแรกว่าจะทำเป็นอุโมงค์ครึ่งวงกลมแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วทำแค่นี้ก็พอเพราะว่า อุปกรณ์ของเรามีน้อยครับ
ไม่เป็นไรอ้วน
ตกน้ำซะเด้ออ้วนไม่ช่วยนะปล่อยมันอยู่กับกบในนั้นเลย